คนบอกว่ารอบชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้ฮอด
เอาแม่มาเหลี่ยเดี๋ยวมัน
กูเลยแหละกล้องอีหยังพ่อพานแต่ยอง ปั๊บแล้วนี่ โอ้ยตาย
แม่ตบซีได้เหรอ
สวัสดี50ดาวจ้าเอาธรรมชาติ
โอ้
โอ้ยเนาะ
หนีบได้ไหม
เปลี่ยนนะคะเปลี่ยน
ไดโนเสาร์หน่อยผมไม่ใส่
อันนี้เอานี่ก็ได้
เพราะมันได้ทีเดียว
เอาพี่เอจู เอา สวัสดี เห็นบ่แป๊บเดียว300แล้วบอกยองมานี่ สวัสดี500คนค่ะ เป็นยังคนสมัครในรถเสาร์ป่ะ สวัสดี600คนค่ะ สวัสดี100ดวงนะคะใครนะสวัสดี อาที500เอาขอแค่ วันนี้ขอแค่ 8,000 ดวง
เขาลงเปิดมา ท่านเป็นเกี่ยวกับ
ญาติกัน
อย่าล่ะนี่ยังก็เป็นคน
เอาพันแล้วแม่
เอาพันละสิเอาอันนี้พี่น้องฟันดีกันแล้วกันค่ะ
<laughs> มากันเลย
เอาถอด
แป๊บนึงนะครับ โทรศัพท์มันมินแท้
มาค่ะอาจารย์ไม่โทรศัพท์กูเนาะ
นี่
เอ้าคือบ่ค่อยอยู่อ่ะนี่เนาะแล้วกูก็อยู่ดีแท้ สวัสดี 1,200ค่ะ
วันที่ตกไม่พอแล้ว
สวัสดี 1,848 ดวงขอดาวเอาจากดวง บอกเขา
ว่าละมึง
เหมือนเดี๋ยวพอแล้วแม่
เอาหมื่นเดียว
บ่หลายดอก
เอาให้ลูก10,000แม่10,000ขอ20,000แล้วกันนะคะ สวัสดีอัธวันนะคะ50ดวงสวัสดีจิรวรรณสวัสดี ก้องเต้าคือมืดมืดแท้ กล่องราคาถึกเนาะ
อย่ามันติดการเฮ็ดบอกให้ลูกมันก็อย่าไปเฮ็ดมันหลาย
สวัสดี โอ้ย หนูกสิหวานพวกดอกลูก ธรรมชาติดูคือกล่องกูลูกกล่องกูธรรมชาติเนี่ยกูเลยปรับดิ อันนี้อย่างปรับเรียกกันเลยนาเลย
ขอบคุณ100 ดาวจากพี่ท็อปนะครับ
สวัสดี 1,000 ดวงค่ะสวัสดี พี่น้อง 1,300
1 นาที 1,000 สวัสดี 1,400นะครับ
แม่กลับก่อนจ้าพ่อกลับก่อน
เอาขึ้นจากกราฟก้อนกัน
ปวดหัวอยากนอน
สาธุเด้อหลวงปู่เอ้ยเนาะ
บุญวัดมือเสาเดี๋ยวมือจะมา
หันตัวกูรถตามที่สามแยกเด้อ
เช็คอินอยู่บ้าน
แชร์แล้วจ้าขอบคุณค่ะมืดแท้หายมืดแล้วจ้าบางไฟลูก
แม่เอากล้องมาตั้งทั้งพี่
เอียง คนสิเห็นนั่น
ลูกก็ยืนบังไปอะไร
คนสิเห็นโจทย์
แม่อย่ามาอีก
ลูกยืนบังไป
นี่
เออมึงกับงูข้างนอก
<laughs> งัวตั้งโดน
มึงไผงู
แม่ล่ะ
กูก็ว่าอยู่500ดวงอีกแล้วค่ะพี่ซันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ500 ดวงพิเศษนะครับให้ไดโนเสาร์
เอา กูลองเพลงสำเนียงกูก็เลยเป็นเงินเอาดาวขึ้นนะ
คุณธีรวัฒน์ 100 ดวงลูก
มันบ่ขึ้นอ่ะ
เอียง
ไดโนเสาร์
บ่มึงก็เหม็นแต่ไปโจกคำตี
บ่ จกพุงแม่มังหันนี่
บ่แม่น
ใคร500ดวงนะ
บ่ได้ไปเยี่ยวบ่ล้างมือเลยนี่
บ่ทันละเหี่ยว
500ดวงอันเก่าของ
แม่รักฝากบอกพ่อเออย่าคิดมาก
โอ้ยยิงก็ได้เนาะอี
ความจริงค่ะ
ปาก
เมาเหรอค่ะไปนอนค่ะ
เนี่ย แม่แอนส่งดาวบ่เป็นส่งเป็นแต่มาลัยออนไลน์
ออนไลน์เลยป่ะ
<laughs> อย่าแซวแม่นะ
ฮัลโหลออนไลน์บอกเข้าไป
ได้หมดครับ
อีก
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นเลยค่ะ
2,000 ดวงค่ะ อีก2,000อีก2,000ดวงเต็มเต็มหมื่นเอาหมื่นเดียวพอวันนี้ก่อนจะนอน
อายมึงมองแล้วตีค่ะ
ได้ยินเสียงแม่รักมวน
เนี่ย
ลูกเป็นซุปตาก็แบบนี้แหละครับพ่อ แต่ออนซอนแม่ก็
แต่ จะว่าเฟี้ยจะว่าอีหยังมาทางหลังเขาอยู่นี่
โอ้ย
กูหลงเงินอยู่
ใช่ไหม
เออ โอ้มันต้องสแกนมือเนาะยังอยู่เนาะ
เอาก็ต้องกบ ยา ไปนอนเป็นสิไปนอนเป็น
เห็นป่ะมันรักฉันมันอยู่กับฉันเป็นกำลังใจ
ที่
ดวงลูก
ผู้ใดล่ะอ้ายมึงเมาแล้วติ
ดวงเข้ามาเรื่อยๆ
ไปผมว่าเราตีเมาเราจ้า
พูดเลย
จากหมู่จาก
ผู้ใดแม่
โอวันกิ่ง50ดวงราคาถ้าหยองไม่ไปเล่นกับแม่สีตีเอา
เอา
หมาตีนี่นั่งอยู่นี่ โอ้ยเนาะ ผากมือเอ้ย โปเต้นะคะสวัสดี เพิ่งมาจ้าขอบคุณค่ะให้หยอง
ดาราสาวพะนะ
อีก 20% ค่ะขอให้มันหอดอีกค่ะอีก2,000ดวงค่ะขอลองให้หลายให้หอดหมื่นก็พอ เบิดคือเบิดแล้วค่ะพอหนูสินอนแล้วเด็กแล้ว
สูงสุดลง
แบตสิเบิดแล้วส่งตัวเลย เพื่อคุณน้องวีบีนะคะ มิดโจอี้นะคะ เออยังกับพ่อสิเบิกเงินตี บ่พูดบ่ได้บ่พูดบ่ความจริงค่ะ มีบ่ ขี่รถเข้าบ้านตามหอดบางตามหอดนกกดมันมีอยู่ที่กูจะฮู้จัก จะเลื่อนคักบ่
บ่พูดเนาะ
เอาอีที่แม่ไปพูดเลย <coughs> ขี่รถเข้าบ้านเนี่ยขี่เร็วนี่พ่อย่ามเช้านี่ตำหอดบางนกโกดจังสิก็มี
หลายเด้
ตามธรรมชาติ
ถ้าธรรมชาติตำหอดนกเข้าจังสิ
ยังเสือ
มีหอยแล้วค่ะ
ดาวตัวเดียวนะ
เออ
หอยที่ดินมีดินเหรอพ่อ
หอยทาก
ไม่หอยที่ว่าเขาเอาไปขายเป็นถุงวาง
มื้อเช้า
โอ้
ไปซื้อ
หอยขัว
จ้าจ้าเนี่ยมี
หอยจูบไว้ให้พ่อเอง
ดินติดอะลูกมีดินติด
มาออม
บางบ้าน
กูย่านต้าน เดี๋ยวนี้จับไดโนเสาร์บ้านสูกูสิบอก
นี่
อยู่กับแม่สีล่าเริงล่าเริงมะยอง อันนี้ไม่ได้บังคับขึ้นจากการอยู่กับผู้ลังคนนะคะ ยองอยู่กับเพิ่นเพิ่นบังคับบ่
บ่ครับ
เอาดีๆจากการเขียวว่าวลูก
บ่
เอา
นั่นก็ที่เราหยองแม่บอกหลายเทียแล้ว
ครับ เอา
มึงกันแหละ
เป้า
เห็นบ่
บอกเลยบอกว่า
เออบอกเลย
บังคับอยู่บังคับผมเฮ็ดในสิ่งที่ดีที่
มิตรบังคับเห็นบ่
ถูกต้อง
เห็นบ่ ขนาดมึงใส่สุดนอนเสียงผู้กับบังคับมึงถอดออก บังคับบ่สั่งผู้อย่างเรา
ว่าน้องขอครับน้อง
มึงใส่วิกว่าสั่นคือเอาวิกให้
ว่า
วิกกูหลายเอาบ่
ซื้อไปหลายอยู่
วิกกูซื้อไปหลายอยู่
ยังไปเล่นบ่เราพี่เจ้า
เออ
น้องก็สั่งมาแล้วนี่บอกน้อง
<laughs> เอาดาวมาเรื่อยแล้วหยอง
เอา
พี่น้องอยากเห็นบอกหยองใส่วิกป่ะค่ะพี่น้อง
โอ้ตายพ่อเขาเพียงให้เพื่ออันเนาะ
ขึ้นน่ะ
มื้อเช้ากินไหมเฮา
เอา ส้นแม่
แล้วมื้อเช้า
ส้นพญาเก้าพญาแม่
มา
มาเอามื้อเช้า
เอา
โอ้ยพอแล้วดอกเอา
จะกินอ้อมเขียดปะ
เนี่ยเปลี่ยนเอากินครับ
เอามากินเขียด
โมกินจะมึงเอาบ่กินอ่ะพ่อกินด้วยปีกล่องแพทย์กล่องมาหาพ่อบายคนนี้ได้ด้วย
เอาสิ ล่าสุด เอา อัน เดี๋ยวสิไปพี่น้องมึงก่อนนอนมึงตัวตอนเหตุล่าสุดพ่อฮอดหมีมาสั่นเออพ่อบาริโจมีฮอดหมีพ่อ
พี่
หมีมาใส่บุ
โอ้ระวังเด้อลูกเด้ออย่าไปหาเหรียญอยู่เลาะป่าเด้อ
กูอยากพวกเฮโร่แตกอยู่สุหมีสิไรสูเอาอ่ะก่อนนอนพี่น้องขอดาวจาก400ดวงให้มึง หน้าตัวตอนเหตุนะครับว่าเป็นเหตุดราม่าจังไหนค่ะ ดูนะคะ
ยาบ้ายาบ้าอยู่บ่
อุ้ยเนาะดราม่าจะมายาบ้าอีหยัง
นี่แหละได้ยินคำนี้ตลอดเลยเป็นยาบ้า
โอ้ย
กูแจ๊
พี่น้อง โอ้ยเนาะ เอาเบอร์โทรมาหมูหยอง1169มาดู ฝันดีต้าวหยอง
บ๊ายบา ย
บายบายเลยพ่อกับแม่นะคะบอกฝันดีนะคะแล้วก็จะส่งท้ายด้วยต้าวหยองนะคะบอกฝันดีนะคะ
ครับ
ฝีดันค่ะ
ฝันดีครับ